สวัสดีค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับช่อง Midnight Tarot by Milky กันอีกครั้งนะคะ เห็นไพ่วางอยู่แบบนี้แน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นการรีวิวไพ่ค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวไพ่สำรับ The Dark Mansion Tarot นะคะ ก็เป็นสำรับ ฮิตมานานเนาะที่หลายๆ คนอาจจะมี เป็นไพ่สะสมกันค่ะ สำหรับตัวกล่องนะคะก็จะเป็นกล่องแข็งค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นการเปิดด้านข้างแบบนี้นะคะ เออเหมือนเป็นการเปิดประตูแมนชั่นค่ะ น่ารักมากๆอ่ะ อันนี้ก็เป็นในกล่องนะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่แถมมาค่ะ อันนี้ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย มีแมวดำด้วยค่ะ ของ Tarotica Studio นะคะ กล่องน่ารักมากค่ะหรูหราตั้งแต่ตัวกล่องเลยเนาะ สำหรับตัวไพ่นะคะ ก็จะมีเป็นขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งอันนี้มิวกี้ไม่ได้มาในขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ขนาดเล็กค่ะ ก็จะแบ่งเป็นขอบดำกับขอบทองค่ะ ด้านหลังไพ่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ขอบดำก็จะเป็นเนื้อ matte เนาะ ด้านหลังไพ่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นขอบสีทองค่ะ แต่อันนั้นเนื้อกระดาษจะเป็น glossy ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันกรีดลื่นกว่านะคะ แต่ว่า ด้วยความมัน glossy อะเนาะ พอมาอยู่ในกล้องมันก็จะเป็นเงาค่ะ เป็นแสงเงา แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเนื้อ matte ภาพก็จะสวยกว่านะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือกรีดยากค่ะ เพราะว่าเนื้อสัมผัสมันเป็นเนื้อแบบกำมะหยี่นะคะ ใช่ มันก็จะทำให้ไพ่ติดกันแล้วก็กรีดยากกว่า ซึ่งที่ตัดสินใจมาก็เพราะว่าชอบไพ่เนื้อด้านค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยชอบไพ่เนื้อ glossy สักเท่าไหร่ เพราะว่าเอามาถ่ายทำคอนเทนต์แล้วมันจะสะท้อนแสงนะคะ อันนี้ก็เลยอ่ะเราไม่ได้กรีดไม่เป็นไร เราสับแล้วก็เปิดเอานะคะ ก็เลยเลือกแบบเนื้อ matte ขอบดำมาค่ะ ขอบดำก็เป็นดำสนิทนะคะ ไม่มี glitter อะไรนะคะ ซึ่งสัมผัสของไพ่ก็แบบให้ feel นุ่มนะคะ แล้วก็หรูหรามาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเรามา flip through ดูไพ่ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบกันนะคะ เริ่มจากไพ่ The Fool ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวตลกนะคะ สัญลักษณ์ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ น้องหมา มีหน้าผานะคะอืมแล้วก็เดินด้วยความไม่ระมัดระวังนะ อันนี้ไพ่ Magician ค่ะ อันนี้ชอบมากเลยเพราะว่าดูเป็นนักทดลองนะคะ ค้นหาคำตอบดูมีความรู้นะคะ The High Priestess ค่ะ ลายเส้นของเขาเนี่ย ก็จะคล้ายๆของคุณทิมเบอร์ตันนะคะ อืม จะคล้ายๆชุดเอ่อ Nightmare ค่ะ ใช่ แต่ว่าอันนั้นมิกกี้ก็ยังไม่มีนะ แต่ว่าไม่น่าพลาดค่ะ น่าจะต้องได้เก็บมาสะสมสักวัน <laughs> อันนี้ The Emperor ค่ะ The Hierophant The Lovers อ่า Lovers นะคะ มี ผู้หญิงอีกคนนะคะ แล้วก็เทพเนาะ อืม อาจจะเป็นทางเลือกก็ได้นะคะ ก็ให้การตีความไปได้อีกแบบเหมือนกันนะสำหรับคนที่อ่าน Oracle ค่ะ อันนี้ก็เป็นรถม้านะคะ เป็นการควบคุมจาก Sphinx ก็เป็นม้านะคะ ขี่รถม้านะ Strength Fierce มากนะคะ สิงโตก็ดูน่ากลัวกว่า Rider Waite นะคะ แต่ Strength ก็ไม่กลัวนะคะ สามารถเอาอยู่เนาะคุมอยู่ The Hermit อันนี้ดูเป็น ผู้คนแก่เรียนค่ะ มีหนังสือตำราเห็นไหมคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ แต่อันนี้ก็เป็นเหมือนชิงช้าสวรรค์เนาะมันน่ารักมากเลยอะทุกคน Justice นะคะ ความยุติธรรมนะ The Hanged Man นะคะ อันนี้เหมือน Dracula เลยนะคะ เหมือนค้างคาวเนาะมันน่ารักมากเลยค่ะลายเส้น อ่า Death อันนี้ดูคุณ Death เนี่ยน่าจะเป็นการเบื่อมากกว่านะคะดูไม่น่ากลัวนะคะ Temperance อันนี้ก็เป็นการเทน้ำนะคะ แต่ว่าเป็นการเทลงใน คนโทนะคะ ไม่ได้เทลงในแม่น้ำเหมือน Rider Waite นะคะ The Devil The Devil เป็นผู้หญิงนะคะสำหรับนี้น่ารักมาก ๆ เลย The Tower The Star อ่า The Moon อันนี้ยังมีน้องหมานะคะ กุ้ง กุ้งก็เป็นพวงกุญแจนะคะอันนี้ก็เป็นพวงกุญแจนะ แล้วก็แม่น้ำก็อยู่ในมือนะคะ อยู่ในมือของผู้หญิงคนนี้เนาะ แล้ว The Moon ก็วาดเป็นหน้านะคะ แบบนี้ น่ารักค่ะ The Sun อันนี้ไม่ใช่เด็กขี่ม้านะนะ แต่เป็นเหมือนเด็กสองคนค่ะ จะเป็นพี่น้องกันก็ได้นะคะ มองไปเห็นความสว่างความสดใสของพระอาทิตย์นะคะ อืม น่ารักอ๋อมีม้านะนี่ไงม้าตัวเล็กๆ <laughs> Judgment นะคะ วันพิพากษานะ เป่าแซกโซโฟนแทนนะคะ The World อันนี้สี่มุมก็เป็นเหมือนรูปบรรพบุรุษนะคะ อ่า มาดูไพ่ minor กันค่ะ ไพ่ไม้นะคะ ก็จะคล้ายๆ Rider Waite เนาะสองไม้อ่าการ balance นะคะ การ balance การเตรียมตัวนะ เตรียมตัวย่อเพื่อจะดีดขึ้นไปนะคะเห็นไหมเป็นการเตรียมตัว อันนี้ก็อยู่ในน่าจะคณะละครสัตว์นะคะ น่ารักมากสำหรับใครที่อ่านเป็น Oracle ก็สามารถอ่านจากภาพได้เหมือนกันเนาะ เพราะมันก็จะมีจุดที่แตกต่างกัน ไม่ได้โคลนจาก Rider Waite มาซะทีเดียวนะคะ อ่าอันนี้ห้าไม้หกไม้นะคะ อันนี้ก็พูดถึงการแต่งงานเนาะหกไม้จากจากนักรบที่ขี่ม้ากลับมาที่เมืองด้วยชัยชนะนะคะ อันนี้ก็กลายเป็นการแต่งงานแทน ก็อาจจะหมายถึงความสำเร็จในชีวิตก็ได้นะคะ ที่ก้าวมาอีกขั้นหนึ่งค่ะเจ็ดไม้อันนี้คล้ายๆกันนะแปดไม้คราวนี้มีตัวละครนะคะนี่ขี่ไม้พุ่งมาเลยนะคะ มากับน้องแมวดำเนาะมาอย่างรวดเร็วค่ะ การได้รับข่าวสารอย่างรวดเร็วก็ได้นะคะอืมการได้ผลลัพธ์จากสิ่งที่ทำไปอย่างรวดเร็วก็ได้เช่นกันเก้าไม้เก้าไม้นี่เขาดูไม่เครียดนะเออเพราะว่าเขายังอยู่ในพื้นที่อยู่ใน safe zone อยู่ในบ้านของเขาอยู่นะคะ เห็นไหมปกติเก้าไม้ไม้จะต้องอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะอันนี้มาอยู่ข้างหน้าสิบไม้ อันนี้ให้ถึงความหนักหน่วงนะคะ ของการแบกไม้ทั้งสิบอันนะ Page of Wands Knight of Wands ผมของขนของม้านะคะ สยายมาก <laughs> อ่าให้ feel ถึงการเคลื่อนที่นะ Queen of Wands King of Wands หน้าตาของตัวละครผู้หญิงน่ารักนะคะต่อไปเป็นไพ่ถ้วยค่ะ สองถ้วย อ่าห้าถ้วยนี้ก็อยู่ในบ้านนะคะ ไม่ได้อยู่ที่แม่น้ำเนาะ ไม่ได้อยู่ข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน หกถ้วย อันนี้หกถ้วยไม่มีใครยื่นถ้วยให้นะคะ แต่ว่าก็สื่อได้ถึงความหลังนะ คิดถึงความหลังก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเขานั่งดูรูปเห็นไหมเจ็ดถ้วยค่ะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ถ้วย อ่าสิบถ้วยนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่สายรุ้งนะแต่เป็นร่มแทนนะคะ แต่ก็สื่อถึงความความรักความผูกพันในครอบครัวก็ได้เช่นกันนะคะ ความหมายคล้ายๆกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองสับไพ่และกรีดไพ่ดูนะคะ ดูว่ามันจะหนืดสมคำร่ำลือหรือเปล่านะคะ แต่เอาจริงๆมันก็สับได้นะคะทุกคน ขนาดพอดีมือค่ะ อืม อ่ะเดี๋ยวมาลองกรีดดูนะคะ อืม มันก็ไม่ได้ติดขนาดนั้นค่ะ กรีดได้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้ลื่นปลื้ดเนาะ แต่ก็กรีดได้อยู่ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวไพ่ The Dark Mansion Tarot ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ไปตาม F กันได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังพอมีขายอยู่ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเซฟคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ Milky ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ